ลบนี่แหละเงินกับพวกเจาะเบิ่งเขาเอ้ย
โอ้เจ้าก็สู้ชีวิตเนาะ
โดยสู้ต่อไปเส้นทางเบิด้
โอ
ไปกะ ตามกำ
สู้ชีวิตหาเกี่ยวหญ้ารับจ้างซื้อข้าวกิน
สิ่งที่ว่าเฮาเฮ็ดได้เพิ่นจ้างเฮาเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ดทุกอย่าง
ทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด้ได้
โอ มีอยู่บ่เอ่ยเวลาอดข้าวอะไรบ่มีนี่
ก็มีอยู่บางครั้งก็ บ่มีก็บางเทื่อก็ไปหา
อ๋อ
หน่อย
คิดท้อตัวเองอยู่บ่ว่าเจ้าของมีขาเดียวแบบนี้นะ
บางครั้งเฮาเมื่อยแล้วเฮาก็ท้อ ทำแบบว่าลูกผัวบ่เข้าใจลูกเต้าสอวุ่นวายเลยครอบครัวมันบ่มีกินมีอยากลูกผัวก็เป็นแบบ
อ๋อ
เขาไปหันไปนี้แต่มันบ่ได้คือทางใจเขาแหละมันก็ เขาก็เว้าแบบโอ้ยเว้าแบบดูถูกเขาเกิดอะไรดูถูกกัน
อ๋อ
อดเอามึงแต่ก็ท้อแต่เจ้าของเลยเว้าง่ายก็
หงุดหงิดอยู่เนาะ
กูก็ท้อตายไปเลยว่าจะ
โอ
ดีได้เฮาอ่ะ
้เป็นตาสงสารเอาเอ้ยเฮาก็น้ำใจเฮาก็มีเด็กน้อยชาวพันธุ์ให้เอ้ย
แต่ว่า ขอบใจเด้อบ่ใจเด้อ
พอได้ให้ซื้อ
ให้ร่ำให้รวยเด้อ
แนวอยู่ในกินโดยเฮาก็มีชำเฮาให้ได้เอ้ย
จ้าสาธุแล้วเลยสู้
สู้ๆเอ้ยเป็นกำลังใจให้ เลย แม่เพิ่นเกี่ยวหญ้ารับจ้าง ป้า เถอะ ไปเบิ่งแล้วกัน เกี่ยวรับจ้างครับบ่แม่ โอ้เพิ่น จ้างแนวใดนี่นะ
สอบ15,000 กีบ
สอบหนึ่ง15,000
นี่แหละ
โอ้เกี่ยวในไหนาเพิ่นนี่บ่
เพิ่นวานเข่าใส่แล้วมันบ่เป็นเข่าเลยมันอะไรมีแต่หญ้า
บ่แล้วไปเกี่ยวหญ้าโลด
เมื่อกี้หญ้าไปแล้วนะ ของเพิ่นอยู่
นี่เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ย่าง
รับไปนี่ของเพิ่นว่า เมื่อคืนก็มาหาจับกระปูจับหอยเด้อ
มาเจอกันอีกแล้วมื้อนี้
เจออีกแล้ว
สบายดีเอ้ย
สบายดีคือเก่า ก็บ่อยากบ่ได้สองสามมื้อป้าตัวลูกบ่ได้
เป็นได
บ่ได้พี่น้องป้า
ไฟบ่สอดบ่เนี่ย
บ่สะดัก แล้วเกี่ยวในไหนาเกี่ยวทั้งเข่านี่บ่
เขาบ่ได้มีเขาบ่เกี่ยว
ฝากเป็นกำลังใจเราได้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะเอื้อยหน่อยเด้เนาะ
นี่พี่น้องฝากกำลังใจ
โดย
ตั้งแต่เขามามื้อ
เราเกี่ยวหญ้ารับจ้างอีตาสงสารนะพี่น้อง
มามื้อน่ะเราก็ ยังบ่ได้มีการช่วยเหลือหยังเราเลยนะครับ สำหรับเอื้อยนี่เนาะ ชีวิตนี่ แต่ยักสอบแล้วเกี่ยวหญ้านะ
โอ้ยหาเกี่ยวนี่ยังบ่ได้จักสอบ
เจ้านั่งเกี่ยวบ่
นั่นแหละ
เอออาโก้ย
นั่งเกี่ยวตัวนี้ให้ไป
ขาเดียวช้ำ
แต่พอมีน้ำ ได้หลายในก็มันเหี่ยวก็ใส่สอบน้ำ
โดย
เขาให้เอาหมดเลยบ่ทั้งเขาทั้งหยัง
สบายดีบ่จอยเอื้อยจะมาเกี่ยวทางนี้ด้วย
นี่นะ
นี่เจ้าหันหน้ามาทางนี้มันสิได้เห็นเด้ง่ายๆมาทางนี้
ว้าวเลยเนี่ย โอ้ย
เห็นบ่ ได้
เออ
มันต้องไต่คัน
หญ้า มันมีแต่หญ้าแดงบ่มีกกเขาส่วนหลาย
อันนี้เขาเจ้าหน้าหวานบ่นี่
แม่นแหละ
อะไร
มีแต่บ่อนเจ้าว่ามาเกี่ยวหากะแม่นบ่
ยา
แม่นเกี่ยวหวาน
สอบเท่าใดนี่
เข้าเลยคือเจ้ามาเอาแหละ
สอบ15,000
เกี่ยวแหละเฮ็ดได้เอาไปให้เขาบาดนี่
ป้ามันนี่แหละเพิ่นเอาขึ้นมาให้งัวเพิ่นนี่นะนี้
โอ้เขามาเอง
โดย
สอบ15,000
โดย
บาท
คันนี้มันบัดนั้นคุณเขาก็ขายสอบแต่เช้าเฮาบัด มันสอบน้อยอิงตามหญ้าเฮาบ่มีบ่งาม
โดย
อื
อืม
ม
สอบ15,000ก็ คันเงินบาทเฮาก็สิ จักบาท
สหาบ่สหาบาทบ่
15
25 บาทหรือ30เนาะประมาณนี้เนาะ
20 บาท
อืม
พัน
15 บาท 15,000
เออประมาณ25 เนาะ
15
ประมาณจะหาบาท
25
25หรือ 30
25 บาท
เดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็ได้3สอบเบิดมือก็แดดก็พักผ่อน
เอ อ
บ่ได้เงินซื้อเขา
ได้แต่3สอบ
เราสู่ชีวิตขนาด
มื้อนี้เบิดเว้นได้3สอบบ่
โดยมันแดด
โอ้ย
โอ้ย
ถงตีนอีก กระโดดลงไป
มันแดดร้ายมันก็เมื่อยก็พักผ่อน
โอ้
ใครแต่ว่าลาวแบบ
สู่ชีวิตเนาะ
สู้ชีวิตกับแม่นบ่าวจ้อยแต่ว่า เพิ่นให้เกี่ยวเบิดเลยนะต้นข้าวต้นน้ำนั่นนี่ก็ดี
มันเขามันบ่งาม
มันบ่งามเลยเด้มีแต่หญ้า
กันว่าคันมันถอดแล้วเฮาก็บ่เกี่ยวเอาหั่นนะ
บอกเขาเจ้าบ่เอาแล้วว่านี่นะ
เพิ่นคือสิบ่หวังเอาแหละเนาะข้าวอันนี้เนาะ
เออคันเฮาปาเมียกับเขามันก็บ่งามเท่าหญ้านี่ เฮาก็บ่ได้เขาหลายๆเฮาก็บ่ตัดแล้วก็ตัดแล้วก็ตัดแต่ปลายมัน
อืม
คือบ่ให้เราเกี่ยวว่างี้
ก็มันถอดเฮาก็บ่ตัด
เอื้อยหน่อยคนสู้ชีวิตพี่น้องเอ้ยเนาะขาเดียวขาข้างเดียว
เราก็แบบบ่ถอย
สู่หาเลี้ยงครอบครัวเนาะ
โดยหาสอนกันหานี่แหละมื้อแลงเขาก็มาเก็บสมาคมนี่อีกเด้ว่าบ่มีฮอดเงินให้เขาอยู่
อืม
เข้าสมาคมนำเขาอีก
สมาคมบ้านเด้ เพราะว่าสมาคมบ้านก็บางเทื่อก็บ้านนี้ก็บอกเนี่ยก็มาเขานำ
โอ
คะแนนเขาเสียก็มาเก็บ6
้
5,000
คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวบ่มี
เอาใส่แล้วบ่ค่ะ
หมวกก็บ่ใส่กุ๊บก็บ่ใส่
อู้
เนาะเจ้านี่สีทนได้
ครับ
อันนี้บ่แม่นสีทนได้และน้อยทนได้และอันเนี้ย
วะ นี่
บาดเพิ่นเมื่อยกับหวด
เมื่อยแล้วบ่เกี่ยว
อืม
หน้าเขาจะเป็นเสียหน้าเขา
ของใดนี่ ไปขอน้ำเขาพี่น้องเอ้ยไปขอน้ำเขาเจ้า
ขอน้ำเขามากิน
จะบ่ได้ถือน้ำถือในมากินบ่
ถือมาเลยลูกลงมานำบัดกินเบิดแล้วบัดบอกให้มาหาเอาบัดบ่มือหางานนี่แหละบัด
เออ
มาอะไร
ลูกบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
เอาไปเขาตรงนู้นคุณแล้วบัดเขาบอกว่ามันเต็มแล้วนี่ขอเพิ่นให้เขาก็บ่ให้เขาเวลาให้เขาแล้วใจเขามีรถ
ก็แม่นแหละ
เรียนเต็ม
เขาว่า เขาพยายามมาหา ไปเขา
นักเรียนเต็ม
นั่นแหละค่ะ
นักเรียนเต็ม
นักเรียนเต็ม
แม่ เพิ่นว่านักเรียนเต็มเนี่ยเฮาว่าคนก็บ่ได้บ่
แบบว่าเจ้าไปสมัครซ่าบ่
ก็เพิ่นประกาศได้ มื้อวันพระวันจันทร์วัน
เอ้า
พฤหัสทับไปอีกเพิ่นก็ว่ามันพอ
โรงเรียนเอกชนหรือโรงเรียนรัฐ
โรงเรียนรัฐนี่แหละ
โรงเรียนรัฐยังมีนักเรียนเต็มติ
อ่ะมันหลายเกิน
หลายกันมันก็ต้องแยกเนาะนักเรียนของคนหนึ่งปกติมันต้องมี
มันในเมือง
แม่น
สองห้องอยู่แล้วนะอันนี้ก็เฮ็ดห้องเดียวบัด
บ่ตามหลักก็ต้องอนุโลม
ต้องอนุโลมให้แน่ลูกเฮาบ่มีได้หั่นนะ
เพิ่นก็ต้อง
ไปในประเทศแน่นอนเลย
อืม
มาให้เขาลักซี่เลยค่ะขึ้นกับบ้านนั้นดงนครก็แม่นอยู่เฮาว่า อันนี้เขามีรถมีร่างกะ
ลงไหมอาจารย์
ลูกเต้าเขาก็ไปส่ง้เฮาบัดบ่มีรถอิหยังก็บ่มีเลย
โอ เอาแน่นี่ซะ ข้อยคิดว่าเจ้าบ่ได้ขึ้นกับบ้านนี่แหละเพิ่นเลยบ่ให้เข้าบ่จักให้ไปเข้าบ้านเจ้าขึ้นนำ
บ่แต่ว่าคนในบ้านก็มันก็หลายคนเด็กน้อยเขาใหม่
ทางนั้นมีน้ำบ่
บ่ฮู้คือกันนะ
นี่แต่เขาก็บ่นั่น
น่าสิแห้งอยู่มั้ง
ว่าเฮาบ่มีเงินสิเเขาบ่ได้ได้ เขาบ่มีเงินก็เขาเลยเพิ่นว่าได้เฮาก็สิไปหาเฮ็ดซอยเขาเขาไปเอา
ก่อยลงกันเด้อ
นี่เฮาก็ หาเงินกำลัง
ลงมานำอีละบ่าวจ้อย
บ่มีดอกไปได้
บ่าวจ้อย
ไปได้ทางนั้นบ่มีน้ำ
บ่าวจ้อยซอยเราดูหาจักกระสอบหนึ่ง เกี่ยวเป็นอยู่บ่จ๊ะ
อันนี้เกียร์ในถุงไปเก็บเบิ่งเจะสิเกียร์ได้บ่
เกี่ยวกัน เลิกเบิ่งข่อยลองเบิ่ง สิได้อยู่บ่กระสอบ
หาเพิ่นบ่ได้เข้าไปใกล้เกียร์ลงเบิ่งกำหนึ่งก็เกี่ยว
อืมกำหนึ่งก็เกี่ยวลองเบิ่ง
ของเฮามันแบบเบามันแบบ
ปา
บ่อยากเผาไว้
เถอะ
เขาได้จ่ายเงินค่าเตียงเขาแล้วบ่
ยังเร็ว เงินหลายปานนั้น
ลาดไปได้เดียว
เบิ่งลองเกี่ยวสาราจัก
จักกำสองกำมึงดู
กำสองกำพี่น้องเอ้ย
ลองดูบ่าวจ้อยเนาะ
ลองเกี่ยวก็นี่นะ
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเกี่ยวหญ้าแล้วสบายดีเด้อเนาะ
เดี๋ยวต้องเข้าทั้งอย่างว่า
เกี่ยวหมดแล้วว่ะ
เกี่ยวหลุดแล้วอยากเกี่ยวสูงสูงไปเกี่ยวไป
โอ้จับเกี่ยวเบื้องซ้ายคือกันนี่เนาะรุ่นให้แล้วบ่ บ่าวจ้อยใช่บ่ได้เกี่ยว
บ่
เกี่ยวเป็นหรือบ่
บ่เคยเกี่ยวได้
เกี่ยวแต่หญ้าเด้อเกี่ยวมือเจ้าของ
เดี๋ยวมึงเขาก็ไปหานี่อีก
เอ้ย
นับหนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวก็ถือมาลายแท้เอ้ยหน่อยเกี่ยวน่ะ
สี่สี่ห้า ลูกบอกเขามันบอกเขา
อ๋อพอได้เปลี่ยนกัน
เกี่ยวเป็นก็คือมันเห็นนะ ฉันเกี่ยวแบบบางๆแต่มันก็ใช่ไงแต่มัน
หัวเขาก็บ่เลือกหญ้าเลือกหญ้าไปนี่บ่กินเลยเนาะ
บ่กินจักมันจะกินในใจในเกี่ยว
เด้อพี่น้องเอ้ยเกี่ยวซอยเพิ่น
ผูกรักเดียวเบิดมือ
ชีวิตลาวนี่ก็น่าสนับสนุน
ก็คือบอกเขาก็เลยนั่น
เรื่อยหน่อย ขาเดียว
ไปหน่อยขาเดียว
เขาเอิ้นที่กองก้อยเด็กก่อน
พี่กองก้อย
ฮะ
ที่กองก้อยเขาอะ
เขาเอิ้นเจ้าพี่ของก้อย
พี่กองก้อยบ่
เอาแล้ว
ให้เขาดอกเขา นี่ว่าเขาว่าเขาบ่ย่านบาปบ่ว่ะเขาว่ามันที่กองก้อย บ่แล้วของเด็กกัน
กองก้อยเอา
น้อยบ่น้อยบ่
อืม
เล็กน้อย มันจะเอิ้นที่กองน้อยกองน้อย
อืม
ได้ผู้ซอยแล้ว
เป็นหนังบ้านเรา
ไปแล้วบาทได้ผู้ซอยเฮ้ย
เดี๋ยวให้มันเต็มเด้อ
ว่าอยู่
ว่าที่สิว่าเป็นคนเขาตอบบ่
ว่าเห็นยังมื้อนี่เอาลูกอยู่บ่
เพิ่นก็ลงเชียงหญ้าที่หน้า
โอ้แบ่งแยกกันไป
เนี่ยก็ทำมาหากิน
ที่ว่าที่ลงมาพี่น้ำกันให้ลูกต่อละเลย พากระมือ ต่อจะได้เป็นเงินลูก
ดื้อเนาะลูก
เดี๋ยวพี่น้องซอยเพิ่นเนาะ
ความอยู่ความถือ
ซอยเอื้อหน่อยเพิ่นพี่น้องเลย
ต้องหันไปเขา
เขาอยู่ในเรื่องเลย ใจไว้ ก็หลับไปเขาเนี่ย
ได้สรุปแล้วเนี่ยบ่ได้เข้าซ้ำดอกปีนี้
ก็ได้เขาได้ขึ้นมาเขาเลย
เขาไม่ได้ก็บ่มีบ่
จำไม่รู้มันได้ไหม เอาไปที่รถทางนี้
เอาดื้ออะไรแฮะ
เออ
คนนึงไปน้ำพอคนนึงมาน้ำแม่เนี่ย
เขาจะมาดีเนาะ เขาไม่ใช่อยู่ลูกเขาบุกเขาเขาเขาออกมาเขาลูกเขา ก่อนเขาที่เนาะ
แม่ไม่ได้ก่อนนั่นแหละ เราไปตีแล้วเราก็เป็นไปนั้น
ขอให้ซื้อ
ได้ดี
มีกระปูอีก เอาอีกบ่ฮะ
เอา เก็บกระปูแล้วมันได้ทั้งเลยว่าเราไปขายโอ้ยเก่งอย่างคน
จะซื้อเลยได้ไหม
ทุ่งพันไปนะ ทั้งเขาท้องท้องท้องทาง
มันสิอยู่บ่เดี๋ยวไปไหนมันก็ใส่เลย
โอ้ ไปเอา
เยียวยาเพิ่นพี่น้องเลย
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้มาเต็มสอบอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ยางมาเลาะทางเก็บหอยเก็บ
โอ้ยยังอะไร
หอยที่
มีโคมมาบ่
นี่แหละ มีพวกที่กระเพราที่แหนมแกงปลาเพราะ
เอาทุกอย่างเนาะเจ้านะ
คนหนาเพราะว่าได้เป็นเงิน
ที่ว่ากินได้เป็นเงินคำ
เล่นแหละรายได้เอาหมดเลย
เอาเบิด
เจ้ากระแทงมันทันอยู่บ่เลยหน่อยตา
มาแทงข้าพันกัน
รับจากหญ้าหญ้ารับเกี่ยวผู้ชาย
เอาทุกอย่าง ที่ขวางหน้าเราอะ
ที่ว่าพื้นที่เขาได้เขาขายได้
เอาขายได้ซื้อได้เนาะ
เอาแบบว่า เป็นไป
อืม
ไปเจอเพิ่นเลยครับ มื้อนี้ก็บังเอิญพี่น้องเราเข้ามาในห้างนะ
ซื้ออะไร
มาซื้อเตียงมาเจอเพิ่นอย่างทางไป เอ้าคิดว่า เพิ่นมาจังเด้ว่ะ แล้วว่ามาขอน้ำ
เพิ่นมาขอน้ำขอในเนาะ
จำไม่ค่อยได้อีกบ่
ฉันได้ไปที่นี่ก่อน
นี่ ไปทางใดจำกับคนนี้ก็ได้บ่
ตอนย่างเข้าไปน่ะจำบ่ได้เลยบ่
โอ้มันไม่เหลือได้ มา
จำคอยได้อย่างเดียว บ่า
นี่คือที่นี่เลย
ปูบ่
นี่พี่น้องเกี่ยวหญ้าช่วยเพิ่น
ตำ
มาเด้อพี่น้อง
เอากันเนี่ยขายต่างหาก
เนาะ
แม่น
แป้งมาได้กระปูหน่อย
ผู้มักตัวน้อยก็มักผู้มักตัวใหญ่ก็มัก
มันก็เป็นเงินอีกบ่
แม่นเลย
หญ้าก็ยังเป็นเงิน เก็บทุกอย่างพี่น้องเลยเพิ่น
เอาเกี่ยวหญ้าลงเนาะให้เขาปะ
ปูก็เป็นเงินละบาทเกี่ยวหญ้าไปนำครับกับปูไปนำ ของเฮาก็บ่มีกินแล้วมันสิไกล
โลกแล้วมันเหนื่อยดิ มันห่อนเนี่ยมันเลยออกร้านแหละโพ
ท่านบ่ท่านบ่หา
มันบ่ฮับบ่ได้กินข้าวน้ำคนกินเมื่อวานแกเดี๋ยวได้สร้างสอนก็ซื้อข้าวที่นั่นซื้อแล้ว
ซื้อข้าวอีก
แม่นแหละ
ได้จักโลเมื่อวานน่ะ
ซื้อเอาของฟองขาฟอง
โอ้
ฟองละ10,000
สามปองนี่ได้กินจังมื้อเอ้ยหน่อย
เฮาบ่ได้เฮาจะหุงเอา
เออ
เลยได้
จะกินข้าวเจ้าบ่
ข้าวเหนียวนี่แหละแต่ว่าเฮาหุงเอา
เอา
หุงเฮ็ดคือข้าวเจ้านี่แหละ
อยากเป็นข้าวเหนียวเนาะ
แม่นแหละ
หุงเอามันสีแข็งแน่นอนนึงเนาะ
กินได้บัดนี้โอ้ยมันแล้ว
ก็บ่แพงได้
บาดมันสุกแล้วก็กินคือข้าวเหนียวปั้นนี่บ่
ได้
บ่ได้กินคือข้าวเจ้านี่แหละ
เอ้า
เจ้าแล้วมันจะแล้ว
มัน
มันก็เฮ็ดบ่แตกต่างนี่ถ้าเราเฮ็ดแล้วมันก็
แล้วเนาะ
มันออกเขามันก็ถ้าเราเฮ็ดอัน
โอ้
ไฟแห้งมันก็อยากออกไปใหม่ใช่ไหม ต้องเฮ็ดไฟอ่อนๆไฟ
เป็นยังจะคือกินแบบนั้นคือคนหนึ่งเนาะ
มันเฮาบ่สมมุติว่าเฮาได้กล่องนึงก็เฮาไปหามันก็บ่พอกันกิน
อ๋อ เป็นไตสงสารเรา สู่ชีวิต
สู้ๆต่อไปเนาะ
ไปไปกันคนละมือกันเป็นมือกัน
ในเฮามัน บ่ได้เท่าไหร่เนาะ
อืม
ไป
เกี่ยวหญ้าเพื่อจะได้สามสอบ
ค่อยก็สู้คือกันได้เลย
ต่างคนต่างสู่เพื่อที่ไปจะได้อยู่ตรงนี้เรียนเลยเอาไปมาพวกเจ้าก็มาถูกพวกเฮาก็บ่จักว่าถูกไปเลย
โดย เนาะ
เออ
ตำจะเห็น
ครับ
คำอย่างเห็นเฮือนเห็นลูกเห็นเต้าสิ
นี่กับปูตัวนี้ใส่ออกมาเลย
เออมันฮ้อน
โอ้ย เกี่ยวช่วยเพิ่นพี่น้องเลย
เออพอแล้วสั่นน่ะก็ได้ ร่ำรวยแล้วเสียหน้าใส่ทำงานก็แม่ในครอบครัวกันนี่
สาธุ
งานแหละ มันเหลือแล้วนี่เราเรียน ไปคือมาคือมาอยู่ที่ไหนมันแข็งพักบ่
บ่ไปเนาะก็คือเนาะ
ช่วยเพิ่นพี่น้องเลย
ไปได้น้องคือเนาะ
ไปอยู่มันกับบ่เป็นไรมันอยู่ที่ไหน มันขึ้นก็ ลงมาก็ได้ มาเบิ่งสอบหยาว่าเอากบแล้วก็สอบหยาตัวบ้าไง มาขายได้ข้าวพัน
ปูนาเนี่ยคือเป็นหากินยากยังไง
ทำนี่แหละเขากินกับตำบักหุ่ง
ทำก็ทำ
ตำบักกอกเนาะ
ขายนี่เราไปกิน ผักดอง ดอง เฮานี่ได้กระทบหนึ่ง โดยทาง
อืม
กระดองนะบ่
เลย หากโตเป็นเนี่ยก็ ทั้งนึง
ไปขายอยู่ฝั่ง
เขาแบบเนาะไอ้ตรงไปกับลูกก็ลูกบอกไปนั่นบอกกับไปมันนะ ขณะที่เอาเองเราก็มันได้ มันก็เล็กว่ามันแต่มันก็ตายอยู่นะ ถ้ามันใส่กระถางมันก็ยาก
อืม
มันจะได้เนาะ ยากไป
แม่น ลำบากเนาะ ลำบากได้การใช้ชีวิตแบบเจ้าเฮาบ่สมบูรณ์นะ
มื้อนั้นเอา
เฮาบ่สมบูรณ์สมบูรณ์
มื้อนั้นผมเนื้อจ้าถูกเขามีเจ็บเอวทั้งเจ็บทั้งขา แต่เขากับเขาเนื้อนั่นแหละก็ใช่ คือลูกนั่นหาย กับหน่วยหนึ่งก็เป็นก็ให้30,000ก็มาซื้อยากินแน่แบ่งซื้อเขาแน่
อืม
นี่เลยคะแนนบ่ซื้อเขาลูกแม่ก็คือเขา พอไปก็ หาแล้วก็บ่มีงานเป็นบ่มีเนาะ
เด้อพี่น้อง สาธุ
ให้บ่ให้ไปเล่าว่า ที่นั่นนี่เขาก็เล่า
ไปหายเพิ่นอยู่
แม่ต้องเรียนแบบนี้ เดี๋ยวไปมีเดี๋ยวเขาบอกว่าตัดแบ่งให้เดี๋ยวให้กินคือเป็นนี่เป็นนั่นแน่ แม่คุณอยากจะฟังเรื่อง ดังคนนั่นคือแบบ ไม่ว่ากี่แม่น ตัวอะไรมันจะเป็นละ จักมันเอาดมดังเบิ่ง
ดังเลย
มันหอมได้บ่คือกระป๋อมเลยค่ะ แต่ยังน้อยเด้พอว่ารู้ดมมึงไม่กระป๋อมมันหางมันหอมได้ล่ะ
ไปเสียหัวอีกเนาะ
ดมแล้วก็เทียงกับอ้ายญาติกันดมเนาะ
เสียหัวเสียงออีกแล้ว
แล้วว่าดมแล้วแล้วก็เขาก็ดึงอย่างนี้ด้วยแล้ว มันก็สิหอม กลับมาได้ก็ดึงหูมามันก็บาดมันก็หน่อยเลยไอ้
หายเฉย
จังไหนจังด่า ด่าบ่ด่าบ่อีได้ด่าพอแล้วเขาก็บอกให้มัน คนยากกันดิเขาก็ไม่ได้คบมือก็ต้องให้เฮ็ดของนี่บ้านเขาจังว่า ไอ้จี้ก็บ่จี้เนาะ แต่ก็ไปหมัดเลนไล่กันตัวเดียว
อืม
มันหางมันหอมได้เหรอ ยากกัน ขึ้นเนี่ยประมาณ บ่าย 2 โมง
เราไม่จะว่า
เอาดู
เอา แม่มัน
พอมันนั่น โอ้โห
เจอกูก็หลายหน่อยเนาะ
ตัวแม่มัน นี่ โอ้โหลายกว่าตัวแม่ ตัวน้อยคือกัน
บ้านเฮานี่
ยามแรงเขาไปพูดถึงตัวแม่แดดมันยิงแสงแสงมันเงินแล้วเขาเอาพูดไป
อย่าบอกเด้อว่านี่ก็แม่นเจ้าเกี่ยวเด้อเจ้าของบ่บอก
แม่นเขาเกี่ยวกับ บางมือมือละสอบย่ำสอบมาแต่คืน
เกี่ยวฮอดกลางคืน
มันบ่เหมือนอยู่แบบนี้
เขาหวานที่เนี่ย
บ่เขาเก่ากันเลยเก่าก็เพียงอย่างนี้ระหว่างมันไม่ต้อง งามเก่าแล้วกัน
มันเป็นยังไงเป็นอะไร
ในบางคนมันหมากเขาหมากเขามันบ่สมบูรณ์เฮาเมื่อวานเนี่ยมัน เป็นหยาส่วนหยา
แค่นั้นก็
เพื่อนเขาจะมาบอกว่าจะมาเพื่อนเขากัน รู้ตัวแต่ว่ามีแต่ว่าไปซื้อในอุโมงค์บ่เขาอบนี่เมื่อวานที่มันบ่เป็น แล้วเกี่ยวอยู่ที่นี่ เอาครับ
โอ้เราตัดแล้ว
ครับเลย
มันขึ้นมาใหม่บ่นี่
นี่แหละ
ขึ้นมาใหม่ยังบ่สู้หญ้าคือเก่าเนาะเขาเนาะ
ยังบ่ส่งหยาพยายามมันอยู่
เออ
ที่จะไปเรื่องนี้
เอาไปตัดแล้วมันสิหญ้า บ่มีลูกมาทันเขาอะนะเจ้าเอ้ย
บัดนี้ เขาทันยาล่ะ
แล้วเจ้าเขาไว้ ทันหญ้า
ลูกหลานเด้อไปก็ได้
ไปพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้ลูกหลานเลยทุกอย่าง ไปได้ก็เพื่อนสิฮอดเรือนก็บ่ได้ง่ายย่างก็
ไปเถอะ พี่น้องเอ้ย
เราก็ยังบ่ได้เรียนแล้วเนาะ
เอาไปแล้วมันเลยไป
ตกทางเขาไปนี้
ตกเลยทางมา
เราจะไปบ้านได้
โอ้พี่น้องเอ้ย
บ้าน
เพิ่นก็สู้ชีวิต
เขาไป บ้านนอกเนาะ
จบคลิปไปก่อนพี่น้อง
พอแล้วบ่าวจ้อย
เมื่อยขนาดนี้มันเป็นหนักกว่าเขาจังหวะอยู่
โดย เอาสู้ๆเรื่อยๆเด้อเขาก็เว้าคือกันบ่
เขาก็บอก
เนาะ
เขาเฮ็ด
เขาก็เฮ็ด
เราเขาใหญ่เองเนาะ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดได้
แม่น
อืม
เขาเกี่ยว เป็นหนักสอบเนี่ยมันบ่เต็มสอบว่ามันแบบเฮาก็เขาเกี่ยวขายเขาก็บ่ได้
โอ้เพิ่นเนาะแนวนั้นบ่
อันนั้นออกเหื่อออกแฮงอยู่เนาะ
โดยเอาสู้ๆเรื่อย
ลืมชื่อเราเลยเลยจ้ะ
กำลังใจให้เด้อ
โอเคโอเคโดย
เอาสบายดีเด้อสบายดี
เอ้หน่อย
สบายดีสบายดีเบิดทุกคนเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำ
โดย
เลย
ให้รวยไปทางใดก็ปลอดภัยทางใดก็ได้
จ้า
เออจะไปอยู่ดีมีแห้ง
โดย
สู้
สู้ชีวิตคือกัน
ไปทางใดก็ ปลอดภัยทุกอย่างไปทางหน้าก็ปลอดภัยไปทางโคกก็ปลอดภัยไปเจ้าก็ได้
โดย
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้ดังปรารถนาทุกอย่างเด้อ
ใจ โดย